สวัสดีครับวันนี้มีไก่รุ่น สี่เดือนครึ่งนะครับวันที่สิบแปดนี้ อายุจะครบห้าเดือนนะครับ วันที่สิบแปด ตัวนี้เป็นลูกเขียวราชันนะครับแม่เป็นเทาแข้งโหดนะครับเทาแข้งโหด เทาแข้งโหดนี่คือสอมีสุวรรณร้อยนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้เป็นเยียร์สวยๆเลยครับ นี่นะครับ ดูครับ เนี่ยครับ ไก่อายุสี่เดือนครึ่งนะครับ คือจะเข้าห้าเดือนแล้วล่ะครับวันที่สิบแปดนี้อายุก็ ครบห้าเดือนพอดีนะครับนะครับ ใครชอบเบอร์แข้งชอบความแม่นเนี่ยครับกระดูกโครงสร้างดีมากนะครับตัวนี้พ่อเป็นเขียวราชันนะครับก็จะเป็นพม่าง่อนนะครับ นะครับส่วนแม่เป็นสอมีสุวรรณร้อยนะครับ แม่เท้าแข้งโหดนะครับแม่นี้จ่ายลูกเก่งนะครับแต่ว่าตัวนี้ตำหนิปีกว่างหนึ่งข้างนะครับตัวนี้ปีกว่างหนึ่งข้างนะครับ เนี่ยครับ นอกเหนือจากนั้นไม่มีตำหนิอะไรเลยครับกระดูกโครงสร้างดีมากสวยหล่อมากเลยครับตัวนี้ นะครับ ใครชอบเยียร์สวยๆแบบนี้ทักเข้ามาได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ คึกมาก นะครับไก่จะเข้าห้าเดือนแล้วนะครับ